สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับน้าแตกันต่อเลยนะคะ ล่าสุดน้าแตได้มีการโพสต์รูปภาพ ของเพจดังเพจหนึ่งแต่เปลี่ยนรูปภาพ แต่เปลี่ยนเป็นรูปภาพ เอาหัวควายหนึ่งตัว มาเปลี่ยนเป็นรูปหัวควายสองแฉกนะคะ หลังจากที่ป้าแตนกับลุงพลได้มีการตอบกลับ น้าแต่คำที่บอกว่าคำว่าหมายังรู้จักคำว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ดีกว่ามีพี่น้องนิสัยหมาหมาแบบนี้ คนที่พูดน่าจะป่วยเพราะเอาคนไปเปรียบกับหมา หลังจากป้าแตนกับลุงพลได้ออกมาตอบกลับ น้าแต่ก็ไม่หยุดเฉยนะคะ รีบโพสต์ รูปหัวควายเป็นควายหัวสองแฉก แต่ส่วนตัวเป็นรูปของเพจดัง กูแฉกูจัดให้นะคะ แล้วข้อความที่โพสต์ก็โพสต์ด้วยว่า น่ารักดีนะคนสวย หลังจากน้าแต่ได้โพสต์ออกไป เพจ กูแฉกูจัดให้ ก็ไม่รอช้านะคะ ก็ได้ออกมาตอบกลับด้วยข้อความว่า ออกมาเห่ามาหอนแต่เช้าเลยนะที่รักจ๋านิสัยสันดานชอบกระแนะกระแหนงสันดานผู้หญิง ซึ่งความเป็นจริง สันดานผู้ชายเขาไม่ทำกัน มึงยิ่งออกมาด่า มาดิ้น คนยิ่งดูถูกดูแคลนมึงนะสัตว์ ความเป็นจริงเมื่อคืน กูก็ออกมาโพสต์เป็นกลางกับมึง และทุกคนแล้ว แต่คนอย่างมึงมันมีไฟริษยาอย่างแรง เลยทำให้หูหนวกตาบอดไปหมด แฉะกัด แถมจ้องอาฆาต คนเขาไปทั่ว ไม่เคยมองตัวเองเลยนะมึง ว่าควรปรับปรุงตัวเองแบบไหน ตอนนี้กูรู้ชัดเจนแล้ว ว่าทำไม FC ของมึง ถึงเริ่มจะหายฮ่าฮ่าคงจะเพราะดูจากพฤติกรรม และการกระทำของมึงนั่นแหละ พวกเขาเลยตาสว่างขึ้น จบข่าวของอีตุ๊ด ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็ได้มีชาวเน็ตให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น อาการแบบนี้หมอคงรักษาไม่หายว่ะ แม่งต้องเอาเผาอย่างเดียวและอีตุ๊ด ยิ่งดิ้นพร่านกูยิ่งฟาดฮ่าฮ่ามาสิเล่นสนุกดี กูจะเอาชนิด ผมบนหัว เหลือแม่งเส้นเดียวเลยสัตว์ อีตุ๊ดกะโหลกกะลา หน้าตาก็หัวลิงหัวล้านสันดานต่ำสัตว์ คนถัดไปบอกว่าไม่เหมือนผู้หญิงได้ไงงั้นเมียมันก็คงไม่ทิ้งอีดอกควายสองนิ้ว คนถัดไปบอกว่าคงมีปัญหาทางจิตดูดูไปแล้วน่าเวทนานะคะ เราควรแผ่เมตตาให้เขาเพื่อจะสงบลงบ้าง ได้ดูข่าวอมรินทร์ลุงป้าหมอปลาตอกกลับได้แสบสะใจจริงๆตอนแรกก็เฉยๆนะกับน้าชายตั้งแต่เห็นออกมาโหยหวนยิ่งเห็นยิ่งน่ารังเกียจจริงๆดูคลิปใต้คอมเมนต์เอา แกคงมีอาการรุมร้อนเหมือนไฟสุมอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนดิ้นรนคิดหาคำพูดที่จะทำให้คนอื่นดูแย่หน้าตาดูโทรมไปมากนะ คนถัดไปบอกว่าเหมือนคนป่วยจิตหยาบมากด้วยเริ่มเผยธาตุแท้ออกมาแล้ว ลุงพลเขาบอกแล้วว่าป่วยลุงเขาไม่ถือสา น่าจะเข้าไปกราบขอขมาลุงกับป้านะ แล้วให้ลุงกับป้า พาไปพบจิตแพทย์หน่อย จะได้รับความเมตตาจากสังคมขึ้นเยอะเลยส่วนคดีก็ว่ากันไปตามกระบวนการเถอะนะคะพี่เชื่อป้าเถอะ เป็นบุญของผู้หญิงคนนั้นคนที่เคยเป็นเมียที่เลิกกับผู้ชายอย่างกะแตผู้หญิงฉลาดมากที่คิดได้ก่อนจะสายงั้นตอนนี้คงตกนรกทั้งเป็นเพราะอยู่กับผู้ชายแบบนี้คงอายชาวบ้านเขาไปทั่ว เพราะมีผัวสันดานต่ำตมสุดๆคนถัดมาบอกว่าจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้แต่กูทั้งทีมึงเอาแบบโหดๆเหี้ยๆมากกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ อันนี้อะไรเอารูปควาย หน่อมแนมมาก แอดกูไม่สะเทือนหรอก กว่าจะไปถึงแอดกูจับแดกหมดก่อนละประสาควาย คนถัดไปบอกว่ารำตัวคือกูจังวะ แต่ควายมีสองหัวกูเพิ่งเคยเห็นสงสัยบ้านมันมีควายสองหัวแน่นอนเฮ้ยหลงตัวเอง เอาให้มันหนักๆเลยไอ้แต่เพจของน้องเป็นเพจช่วยเหลือคนดีไอ้แต่นั้นแม้พูดแล้วคันตีนนิสัยรวมทั้งสมองก็ไม่มี ใจก็ต่ำๆวันๆนั่งแต่อิจฉาป้าลุงเนาะ คนถัดไปบอกว่าตัวตนที่แท้จริงเริ่มออกมาดิ้นแล้วค่ะแอดหลังเป็นอีแอบมาตั้งนาน สงสัยมันจะไม่ได้หลับทั้งคืน นี่แหละครับเขาเรียกหมาจนตรอกกัดไม่เลือก ใจหนูผี200เริ่มคิดถึงเชือกละ เพิ่งรู้คนในครอบครัวทุกข์ระทมใจมาโดยตลอดกับผู้ชายคนเดียว อดทนนะเดี๋ยวก็ถึงจุดจบละ คนถัดไปบอกว่าอ้าวนายคนนี้แปลงร่างได้สารพัด สัตว์เนาะ โพสต์โชว์โง่ให้คนอื่นเห็นธาตุแท้ของมึงอีกเนาะแต่แต่เอ้ย หรือว่ามันกินหนูเยอะไปทำให้ข้างในมันร้อนรนบวกกับมันอยากเป็นดาราแต่ไม่มีผู้จัดการคนไหนเอาไปสักคนอีกหน่อยอกแตกตายแน่ๆไอ้แต่200หน้าเหลี่ยมเอ้ย คนถัดไปบอกว่าคนบวชเรียนมานานไม่ทำจิตใจสูงขึ้นเลยเนาะ นับวันยิ่งบ้าแสดงความอิจฉาริษยาออกมาแบบไม่ต้องเก็บเลย กูเกลียดมันมากแอดเกลียดแบบไม่เคยเกลียดใครขนาดนี้มาก่อนตลอดชีวิต37 ปีของฉันเลย คนถัดไปบอกว่าตามอารมณ์นางไม่ทันเลยรีบรักษาตัวด่วนเด้อเดี๋ยวอาการจะหนักกว่านี้คงรักษายาก คนถัดไปบอกว่ามันเป็นโรคจิตหรือเปล่าอยู่ดีๆไม่เป็นวิ่งไล่กัดคนนั้นคนนี้ไปทั่ว คนถัดไปบอกว่าเขาให้เก่งทำมาหากินไม่ใช่เก่งแฉะชาวบ้าน ทำไมจะเป็นจะตายกับชาวบ้านเรา พวกกูมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ ไฟลิษยาคอกงำหัวหรือไง คุณยายคงจะดีใจเนาะ ที่มีลูกแบบแต่แต่ พูดอีกก็ถูกอีกแอดไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันต้องจีบปากจีบคอพูดด้วยท่าทางมันไปทางตุ๊ดชี่นะ หรือว่ามันคงจะไม่หลับไม่นอนหรือว่ามันดีดวะ แบบนี้เขาเรียกยิ่งกว่าเครียดซะอีกนะแบบนี้ฮ่าฮ่า เอามันไปส่งโรงพยาบาลด่วนเลยนะ FC จะตาสว่างสักกี่คนนะ ให้มันออกมาดิ้นให้คนเห็นธาตุแท้ของมันสะใจดี คนถัดไปบอกว่าทำบุญกรวดน้ำให้นางเยอะๆแอดนางคงอยากได้ส่วนบุญมั้ง พ่อแม่น่าจะพาลูกชายไปพบจิตแพทย์บ้างนะ เมื่อคืนหมอปลาขยี้ให้ยังไม่สำนึกอีกฮ่าฮ่าไอ้นี่เกินเยียวยาแล้ว แอดไม่ซื้อผ้าถุงให้นางใส่หน่อยเขาไม่แมนเลยเนาะแอดฮ่าฮ่า ไล่เห่าไล่กัดเป็นหมาบ้าเลยมึงไอ้แต่แต่ดูข่าวอมรินทร์เมื่อคืนนี้ก็ยิ่งสูนมากครับ บางครั้งการทำดีกับพ่อแม่กตัญญูกับพ่อแม่ แบบหลับหูหลับตาให้สุดท้ายไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ความรู้สึกที่ดีเพราะขาดความสามัคคี แอดจัดมันให้หนักๆเลยค่ะไอเฮียตัวนี้อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมมันอยากดังช่วยจัดให้มันหน่อยคนอะไรแขวะไปทั่วสมองหมาปัญญาควายจริงๆ จิตใจมันวิปริตต้องรักษาด้วยส้นตีนไอ้แต่แต่ ไอ้โจร200มันบ้าไปแล้ว ในที่สุดมันก็เผยธาตุแท้ออกมาไอ้เหี้ยหางโผล่ อันนี้เป็นความคิดจากชาวโซเชียลนะครับขอบคุณมากครับ